สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ฝากสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังมีในเรื่องของการสุขกายสบายใจมีการเงินการงานความรักที่ดีนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณนะครับจะมีแนวโน้ม ความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกรานี้เป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Cups King ถือดาบนะครับไพ่เดท The Empress ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Seven of Wands โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เท่าที่ดูนะครับชาวราศีมังกรลัคนามังกรตอนนี้อาจจะมีดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้ามากลุ่มลัคนาของชาวมังกรอยู่นะครับก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่สามารถจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆหรือโอกาสของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์เมตตามากขึ้นมีไพ่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีไพ่ที่ที่ที่ไม่ดีอยู่ไพ่ใบเดียวคือเดทแต่เดทเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไปนะครับมันอยู่ที่บริบทของไพ่ว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะไหนเนาะคือไม่อยาก <laughs> เดี๋ยวจะพูดแล้วมันจะเหมือนการการสอนอ่านไพ่ซะมากกว่าก็คือประมาณว่าคือมันอาจจะต้องผ่าน สิ่งที่มันต้องใช้เวลากับการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่เกิดขึ้นแล้วเรามาหาดูว่าตรงไหนคือจุดเริ่มต้น Eight of Cups นะครับหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นนั่นแสดงว่าคุณต้องผ่านจุดจบมาก่อนคุณถึงจะมีโอกาสของการเริ่มต้นในหลายๆคนที่มาดูไพ่อาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อยากจบและก็อยากเริ่มต้นหรือบางคนผ่านการจบแบบสดๆร้อนๆมาเลยนะครับเพราะมันเป็นไพ่เดทเป็นไพ่ประจำตัวแสดงว่าคุณกำลังมีประเด็นปัญหาบางคนอาจจะคาราคาซังบางคนอาจจะจบแล้วหรือบางคนอาจจะกำลังจบอยู่มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นรอการเปลี่ยนแปลงรอการ action เกิดขึ้น Seven of Wands คุณอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความรู้สึก แต่คุณจะได้พลังงานดีๆ ตรงที่มี Eight of Cups คือหมายถึงหนึ่งถ้วยเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านความรักความสุขความสมหวังกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณเอง พร้อมกับไพ่ The Empress The Empress หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมหวัง หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับการ treat ปฏิบัติในสิ่งที่ดี ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะมี ผู้หญิงที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดูดีกับคุณมากขึ้นอ่อนหวานอ่อนโยน support ช่วยเหลือเราดีขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้ผู้ชายที่มาดูแลเอาใจใส่เราเป็นคนที่ดีนะครับสำหรับตัวเรา อันนี้สำหรับผู้หญิง ส่วนคนที่มีเพศทางเลือกก็ได้นะครับ คุณก็จะได้คล้ายๆกับเพศหญิงและเพศชายเลย ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสของความรักเนี่ยกำลังจะ เปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกสิ่งดีๆ Seven of Wands เนี่ยมีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียเล็กๆ ข้อดีคือคุณน่ะก็อาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปบุกบ่าฝ่าฟัน เพราะตอนนี้คุณค่อนข้างดูจริงจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่พอสมควร แต่ถ้าเกิดเรามีเหตุมีผลกับการที่จะปรับหรือเคลียร์ อะไรบางสิ่งบางอย่างกันเนี่ยนะครับ ให้มันจบไปซะ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ คิงถือดาบบางครั้งเราก็ต้องพยายามอลุ่มอร่วยกันคิงถือดาบยังอลุ่มอร่วยได้ ยังถือว่ายังสามารถที่จะปรับปรับหรือเปลี่ยนแปลง ถ้ามีเหตุมีผล เราพร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะปรับ พร้อมที่จะ โอน โอน โอนอ่อนผ่อนตามไปในทิศทางที่ดีได้นะครับ ไม่เหมือนราชินีถือดาบเนาะ สำหรับนี้จะทำผู้หญิงเป็นรูปคิงถือดาบเนาะ แปลว่าไม่ว่าหญิงว่าชายคุณก็มีโอกาสที่จะมีการปรับความรักความสัมพันธ์ไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดี แล้วคุณก็ต้องใช้ความอดทนกับการที่จะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมามีรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่ง และคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีดาวศุกร์โคจรกุมลักษณ์และมีดาวอังคารโคจรเล็งกันอยู่ ทำให้เป็นดาวคู่มิตรเสน่หากัน ทำให้คุณยังมีโอกาสที่จะได้รับความสุขความสมหวังการเริ่มต้นสิ่งดีๆยังเข้ามาอยู่นะครับ แต่หลังจากนั้นที่ดาวศุกร์จะโคจรเข้าไปทับราศี กุมนะครับ ไปทับดาวเสาร์ในช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้น คิดว่าน่าจะอยู่ในเรนจ์ประมาณวันที่ สามสิบ ธันวา อันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าจะมีปัญหามีประเด็นเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะครับ ให้เราต้องจัดการต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูใน part ครึ่งหน้า ครึ่งแรกเนี่ยยังถือว่าโอเค คุณจะเปลี่ยนผ่านในสิ่งที่ดีได้ ทีนี้เราไปต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศี มังกรลัคนามังกรกันต่อนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวมังกรเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่เก้าเหรียญ สองไม้ หนึ่งถ้วยมาเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยสับกันนะครับ โอ้โห เดวิลนะครับ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเก้าดาบ โอเค ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมถึงมีในเรื่องของปัญหาเข้ามาบ้าง กับในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ มันมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชัดเจน เราต้องเคลียร์ ต้องจบ ต้อง ต้องเคลียร์กันอะ เอาง่ายๆ เราต้องเคลียร์กันนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์กันนะเนาะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะมีบริบทของความรักความสัมพันธ์ที่ดู หนักใจนะครับ ทุกข์ใจ วิตกกังวล เก้าดาบคือความรู้สึกที่อาจจะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คิดอะไรไม่ออก ตื้อตันไปหมดแล้วกับในเรื่องของความรู้สึก แต่ก็ยังไม่ถึงกับมืดแปดด้าน แต่มันก็มีความรู้สึกกดดันแล้วก็เครียดอยู่กับบริบทของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น ใจก็อยากจะปรับอยากจะเคลียร์ คิงถือดาบคือการปรับและการเคลียร์สถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึก ถูกไหมครับ ตอนนี้เราค่อนข้าง action กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเจ็ดไม้เนี่ยเป็นการต่อสู้ เป็นการ fight อยู่ คุณอาจจะกำลัง fight อยู่กับความรู้สึก หรือ fight อยู่กับ ความรักความสัมพันธ์ในสิ่งเหล่านั้นที่ต้องการจะจบมันนะครับ เพื่ออยากจะเริ่มต้นนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาสองใบ แสดงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมีการ จบและเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี มันอาจจะทำให้บางคนเนี่ยอยากจะตัดจบและ move on ได้ เพราะยังไงไพ่เดทก็ปรากฏขึ้นมา ไพ่สิ้นสุดมาแล้ว ไพ่เริ่มต้นมาแล้ว นั่นแสดงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรมีโอกาสจะจบและเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะตัดจบและ move on ได้ แต่บางคนอาจจะยังไม่จบ เพราะมีความรู้สึกอยากปรับอยากเคลียร์กันก่อน ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ ยังไม่ได้อยากละทิ้งความรักความสัมพันธ์ เพราะเลเวลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลายคนอยากจะบอกว่าเออทำไมคุณบูชอบเชียร์ให้คนอยู่ต่อนะ อยู่ต่อเขาก็แบบนั้นไม่ชัดเจนแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ นั่นมันเป็นกรณีของตัวคุณเอง แต่ผมพูดมันคือไพ่โดยรวมเนาะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเนกาทีฟผมว่าแบบเออทำไมต้องเชียร์ให้อยู่ต่อนะ เขาทำไม่ดีกับฉัน ฉันยังต้องอยู่ต่อเหรอ ผมไม่ได้บอกให้คุณอยู่ต่อ ผมบอกแนะนำสำหรับคนที่เขาอยากอยู่ต่อ ถ้าคุณอยากอยู่ต่อนะครับ คุณก็ฟังแต่ถ้าคุณไม่อยากอยู่ต่อ คุณก็จบ เพราะคุณจบได้อยู่แล้ว เพราะมันมีเดทมาแล้ว นะครับ ดีซะอีก เพราะคุณจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจแบบนี้ สำหรับใครที่ move on ได้ แต่ใครที่ move on ยังไม่ได้ เรามาฟังไพ่กันก่อนนะครับว่า เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร คิงถือดาบต้องมีเหตุมีผล ต้องอารมณ์อร่วย ต้องรู้จักที่จะแบบผ่อนหนักผ่อนเบา อะไรมีเหตุผลเรารับฟัง อะไรที่เหตุผลยอมรับไม่ได้ เราไม่โอเค ก็ปฏิเสธ เราก็เลือกเอาแต่สิ่งที่เราทำแล้วมันมีความรู้สึกว่าโอเค ยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ เนาะ ประมาณนั้น เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะยังพอที่จะมีความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับโอกาสดีๆ พลังงานบวกดีๆ ก็รับไปเลยหนึ่งถ้วย พลังงานบวกดีๆ ที่คุณจะได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้ คุณยังเป็นคนที่เขายังต้องการ ยังเป็น number one สำหรับตัวเขาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะยังคิดและยังรักและยังดูมีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธเขาหรือไม่ปฏิเสธเขา เขายังมีความรู้สึกดีกับคุณ ไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณ หรือเขาจะทำดีกับคุณ มันก็ยังถือว่าเขายังรักและยังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่แล้ว เพียงแต่บางครั้งเขาอาจจะมองตัวเอง อ่า ไปในทางแง่ตัวเองมากกว่า ก็ได้ ก็เลยทำให้เขาอาจจะยังละเลยตัวคุณ แต่ถามในใจลึกๆ เขายังรักและยังมีความรู้สึกดีกับเขากับคุณไหม ไพ่บอกว่า The Empress ยังไงคุณก็ยังมีอิทธิพลในใจของเขาไม่มากก็น้อยแหละนะครับ บางคนเนี่ยผมเคยเห็นลูกดวงหลายคนมากๆเลยนะครับ ขอแชร์นิดนึงนะ คือ เขาไม่ยอมปล่อยคน เก่า แต่ก็ยัง คบกับคนใหม่อยู่นะครับ แล้วหลายคนคนเก่าจะชอบมาถามว่าทำไมเขายังต้องต้องกักไว้ ทำไมต้องยังห่วงเอาไว้ มันก็มีสองกรณีความเห็นแก่ตัวที่เขายังอยากได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ คือเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังรักหรือยังคิดว่าคุณเป็นคือความมั่นคงของเขาอยู่ เขาก็เลยยังกักคุณไว้อยู่นะครับ แต่เขาก็ยังปล่อยคนใหม่ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะคนเก่า ก็คือคนที่มีความรู้สึกมันยังมีความผูกพัน ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ แต่เขายังไม่ปล่อยคนใหม่ เพราะมันคือความตื่นเต้น ความหวือหวา ความเร้าใจ ความใดๆ อันนี้เราไม่พูดถึง มันเป็นทางเขา เราไม่อยากพูดนะครับ ให้ ให้คุณไปศึกษาไปเคลียร์กันเอาเอง แค่บอกไว้ว่ามันคือความรู้สึกในเรื่องของ อ่า อาจจะดูเห็นแก่ตัวมากเกินไป อันนี้ก็ใช่แหละนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่ามันมีไพ่เดวิลมาอยู่ ยังไงก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในบริบทของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหน แต่นะครับ ในใจของเขาเนี่ยยังมีคุณแค่ไหน แต่เขาก็ไม่ได้ จับมือคุณเพียงคนเดียวอะ มันมีสองมือก็จับสองข้างนั่นแหละ เหมือนจับปลาสองมือนั่นแหละ เอาง่ายๆ มันก็ยัง คงเป็นประเด็นแบบนั้นเกิดขึ้น แต่ไอ้ที่ไพ่บอกว่าหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาแปลว่า ถ้าคุณใช้โอกาส หรือคุณพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนกว่านี้เก้าเหรียญ นะครับถ้าคุณยอมรับความจริงแล้วเคลียร์ให้มันชัดกว่านี้มันก็อาจจะมีทางออกที่ดีได้นะครับคือพูดได้ง่ายมันมีสองทางแหละไม่จบก็ไปต่อนะครับไม่จบก็ไปต่อเพราะมันมีหนึ่งถ้วยอยู่แล้วมันก็คือการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วถูกไหมมันก็แปลว่ามันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องจบอะถ้ามันเป็น third party ถูกไหมครับไม่ไม่ทางเขาก็ทางเราแหละที่จะต้องไปแต่มันอยู่ที่ว่าบริบทในสิ่งเหล่านั้นน่ะเขาเลือกใครนะครับนะแต่คุณมีสิทธิ์เลือกนะ คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะจบแล้วไป หลายคนที่ที่ผมไม่ค่อยชอบแต่แต่มันถูกต้องอยู่คือคุณอยากจบคุณไปได้นะโอเคเลยผมยินดีกับพวกคุณด้วยเพราะคุณหลุดบ่วงหลุดหลุดพ้นคุณจะได้ไปมีความสุขในเรื่องกับคนอื่นๆที่ดีกว่ากว่านี้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังวนเวียนอยู่กับความรู้สึกถ้าเขายังเป็นคู่ของเรามันก็ยังพอที่จะกลับมามีโอกาสดีๆขอให้คุณพยายามเฟดอ่างออกจากความรู้สึกกับความสัมพันธ์เก้าเหรียญคุณต้องมายอมรับความจริงต้องมาทบทวนความรู้สึกในสิ่งต่างๆจบแล้วคือจบแล้ว เริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่ นะครับให้เรายอมรับก่อนว่ามันจบแล้วนะเดท หลายคนเนี่ยจบแล้วแต่ไม่ไม่ยอมรับความจริงว่ามันจบเรายังมีความรู้สึกยังค้างคายังมีความรู้สึกยังอยากไปต่อยังมีความรู้สึกที่ยังอยากแบบนั้นแบบนี้อยู่นะครับอันนี้เข้าใจแต่คุณก็ต้องฮีลลิ่งตัวเองก่อน คุณยังรักตัวเองไม่พอ พูดง่ายๆเลยคุณยังรักตัวเองไม่พอเพราะคุณกำลังรักเขามากกว่าสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรักตัวเองถ้าคุณรักตัวเองคุณจะลืมทุกอย่างคุณจะ move on ได้เหมือนกับคนที่ ที่ move on แล้วแต่คุณยัง move on ไม่ได้นั่นแสดงว่าคุณยังรักตัวเองไม่พอผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่รักตัวเองคุณรักตัวเองแต่คุณยังรักตัวเองน้อยกว่ารักเขาไม่งั้นเขาคุณคง คงทำใจแล้วก็ไปได้นะครับไม่ได้แปลว่าคุณตัดใจได้ทั้งหมดหรอกคนที่ move on ได้ไม่ได้แปลว่าเขาลืมได้ทั้งหมดแต่เขาทำใจในความ เขายอมรับความจริงเอาง่ายๆเขายอมรับความจริง พูดง่ายๆเลยผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนนะมันเจ็บปวดมากแต่ก็ต้องปล่อยเพราะในเมื่อมันมันมาถึงนะจุดทางตันน่ะเราต้องเลือกสักทางอ่ะเออนะครับเราจะเลือกอยู่ต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่ดี ดีในอนาคตแต่ไม่ดีในตอนนี้หรือเราจะเลือกที่จะจบแล้วเราจะไปหาคนที่ดีกว่านี้ก็ได้สองไม้มันต้องใช้เวลาในการเคลียร์การดูการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนาหลายๆอย่างมันต้องรอนิดนึงนะครับเนาะเพื่อที่จะไปต่อแต่ว่าไพ่บอกว่ามีอัศวินถือถ้วยมันยังพอมีที่เขาจะ มีทางอ่ะที่เขาจะยังกลับมามีความรู้สึกดีๆอย่างที่บอกว่าดาวอังคารเล็งดาวศุกร์ในช่วงที่ผ่านเนี่ยผ่านไปเนี่ยนะครับมันยังพอได้นะแล้วดาว ความสุขเนี่ยจะขึ้นไปที่ราศีนำหน้าลัคนา ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี แต่มันโดนดาวเสาร์อยู่ที่กุมอยู่มันเป็นเส้นศัตรูกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ต้องเคลียร์กันก่อนไง เห็นไหมครับ นี่คือจุดมุ่งหมายของไพ่อยากจะบอก แต่ความสัมพันธ์หลังจากการที่เราเคลียร์แล้วเนี่ย มันก็จะไปต่อ มันก็น่าจะโอเคขึ้น หรือดีขึ้น ถ้าคุณกับเขายอมรับในความรู้สึกที่มีต่อกันได้ หรือเคลียร์กันได้ลงตัวทุกอย่างก็ผ่านได้ถูกไหมครับ มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ว่าเรากับเขาจะยังมีวาสนาต่อกันไหม ยังมีศีลเสมอกันไหม หรือว่ายังมีความรู้สึกดีๆไหม ถ้าคุณดึงเขากลับมาได้ทุกอย่างก็จบ แต่ถ้าคุณดึงไม่ได้ ทุกอย่างก็คงต้อง จบเหมือนกันนะครับ จบในลักษณะของการที่ต้อง move on คุณก็ต้อง เยียวยาตัวเองนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันยังพอมีความหวังนะสำหรับชาวมังกรก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ให้เราพยายามให้เต็มที่ที่สุดก่อนแต่อย่าคาดหวังจนเกินไป ก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงตรงทุกคนหรือตรงทุกจุดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เพราะนี่มันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบส่วนตัว อันนี้น่าจะตรงกับตัวคุณมากกว่านะครับ ก็แอด Line ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ